สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคุณนุนอีกเช่นเคยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการทำคลิป reels นะครับ การทำคลิป reels ก็คือคลิปสั้นๆนะครับอ่าไม่เกินหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับใน Facebook ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือการทำคลิปอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ลงใน reels นะครับ ก็จะสามารถสร้างไม่ว่าจะเป็นโฆษณานะครับ การ stream การ ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็มีการให้ดาว แล้วก็มีค่าต่างๆ ตอบแทนมาเป็นเงินนะครับ ตรงนี้นะครับก็ลองทำดูนะครับ ตอนนี้เป็นกระแสอยู่นะครับ อันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าการทำคลิป reels มันทำไม่ยากนะครับทำคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ บันทึกแล้วก็อัพขึ้นไปแค่นั้นนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาตัวต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ผมจะพูดให้ฟังก่อนว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ต้นกล้าของเขาเนี่ยมัน มันอยู่ได้นานจริงๆนะครับ ตัวนี้นี่ใครได้ติดตามผมจะรู้นะครับ ผมก็เลยมาพูด ให้ฟังว่าทำไมผมจึงมาพูดต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่ง ต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันสามารถหาเงินให้เราเนี่ย ได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าหน่อไม้นะครับ หน่อเขาเนี่ย ขายได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเพราะว่าต้องความต้องการของตลาดอ่ะมันมันเยอะกว่าจำนวนคนที่ปลูกนะครับ เพราะว่าบางคนเขาไม่เข้าใจนะครับ ว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย มันต้องทำยังไงนะครับ หน่อไม้ฝรั่งจริงๆเนี่ยหนึ่งเง่าหนึ่งต้นเนี่ยนะครับ เราไปปลูกลงในดินเนี่ย มันจะออกหน่อให้เราเก็บกินนี่นานมากนะครับ นานจริงๆหลายหลายปีนะหลายปีนะครับหลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นคนก็เลยเขาเขาไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้การปลูกนะครับ การปลูกไม่ว่าจะเป็นเอาไว้กินเองหรือจำหน่ายเนี่ย ผมแนะนำให้ปลูกลงบ่อนะครับ บ่อที่เป็นบ่อปูนซีเมนต์อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับเนี่ยนะครับ หรือ ลงในกระถาง แต่ถ้าจะปลูกขายจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ปลูกลงในบ่อปูนซีเมนต์นะครับ มันจะดูแลนะง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเอาไปปลูกลงดินนะครับ <coughs> สิ่งหนึ่งที่เราจะทำก็คือต้อง พรวนดินนะครับ ถังพรวนดินเอาหญ้าใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องน้ำถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ ก็ยุ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตก มากน้ำท่วมนี่ก็เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าลงในบ่อปูนซีเมนต์เนี่ยเราลงทุนเนี่ยครับบ่อหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทเนี่ยเราจะเก็บกินได้เกือบเป็นสิบสิบปีนะครับ แล้วก็มันออกหน่อให้เรา อ่าอยู่เรื่อยๆนะครับ มันออกหน่อตลอดนะครับ ผม บอกได้เลยว่าเราสามารถเก็บแล้วก็ดูแลมันจะไม่ยุ่งยากเหมือนกับปลูกลงดินนะครับ แล้วบ่อหนึ่งเนี่ยเราลงสักสิบต้นสิบเง่าเนี่ยนะครับ เราเก็บกินเก็บขายเนี่ยได้นะครับ อ่าเพราะว่าเวลามันออกมาเริ่มอายุ หลายปีมันก็จะมีหน่อใหญ่ แล้วก็หน่อเริ่มดกนะครับ ตามอายุนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยแนะนำนะครับให้ปลูกลงบ่อปูนซีเมนต์นะครับ เพื่อจะได้เก็บแล้วก็การดูแลมันจะได้ง่ายการให้ปุ๋ยนะครับ ให้น้ำมันง่ายนะครับ ถามว่าต้องปลูกเยอะกี่ ต้นกี่ไร่นะครับ มันถึงจะพอขายนะครับ ถ้าเอาจริงๆ ถ้าปลูกเยอะๆเนี่ย ผมก็ต้องให้บอกว่าให้ไปลงดินนะครับ ลงแปลงดินนะครับ แต่ถ้าจะปลูกขายจำนวนไม่เยอะนะครับ สัก ห้าสิบบ่อหนึ่งร้อยบ่อเนี่ยก็ลองทำนะครับ เพราะว่า ไร่หนึ่งมันจะใช้ต้นกล้าอยู่ประมาณ สามถึงสี่พัน ต้นนะครับ แต่ถ้าเราลงในบงบ่อนะครับ มันก็ สามารถเอาไว้กินแล้วก็เป็นรายได้เสริม ไม่ต้องเป็น ทำเยอะนะครับ ไม่ต้องมาทำหน่อไม้ฝรั่งจนเต็มหมดนะครับ อันนี้มันมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันเสี่ยงนะครับ มันเสี่ยง แต่ถามว่าหน่อไม้ฝรั่งถ้าปลูกแล้วมันจะคุ้มมากนะครับ ผมบอกเลยนะครับ มันจะคุ้มมากนะครับ สังเกตดูครับมันทนแรงนะครับ อันนี้มันเจ็ดวันแล้วเจ็ดวันนะสังเกตดูมันยังสดใสอยู่เลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับผมจะมา อ่าให้ดูตัว ที่ผมปลูกไว้นะครับ ที่เป็นแบบล้างรากนี่ที่ผมทำรีวิวให้ดูนี่ทำไมผมไม่ทำถ่ายให้ดูตัวเป็นแปลงนะครับ ถ้าโทรทำเป็นแปลงนะครับ คุณจะใจออก เพราะว่าดูแล้วโอ้โหมันยากจังเลยอะ ต้องพรวนดินต้องใส่ปุ๋ยต้องดูแลตลอด แต่ถ้าปลูกในบงบ่อในกระถางของผมเนี่ย ผมปลูกทิ้งไว้นะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เป็น คลิป ต้นเรื่องแล้วกัน <laughs> เป็นต้นเรื่องนะครับ ในการดำเนิน ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ